ค่ะกลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ ข่าวนี้ได้แพร่กระจายไปทั่วอ่างหิน จนสามมุกเองก็ได้รับรู้ถึงข่าวนี้ ในวันแต่งงานของแสนได้มีการจัดงานอย่างใหญ่โตสมเกียรติ สามมุกได้เดินทางมารดน้ำสังให้แก่คู่บ่าวสาว แสนรู้ว่า โทษค่ะ แสนรู้สึกว่ามีน้ำสังลดลงมาพร้อมกับแหวนวงหนึ่งตกลงมาด้วย แสนจำได้ดีว่าแหวนวงนี้เขาเป็นคนมอบให้สามมุก แต่พอเงยหน้าขึ้นสามมุกก็วิ่งออกจากงานไป สามมุกก็วิ่งหนีหายไปบนเชิงเขาริมหน้าผาและจบชีวิตโดยการกระโดดหน้าผา เพื่อบูชาความรักอันแสนบริสุทธิ์ครั้งนี้ แสนผู้ที่ให้คำสาบานไว้กับสามมุกเสียใจอย่างสุดซึ้งเขาจึงกระโดดลงหน้าผา ตาย โทษค่ะ เขาจึงกระโดดลงหน้าผาตามสามมุกหญิงสาวสุดที่รักไป จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ชาวบ้านทราบข่าวพากันเศร้าสลดใจ อย่างมาก พากันสาปแช่งกำนันบ่าย ต่อมากำนันบ่ายได้นำถ้วยชามสิ่งของต่างๆมาวางไว้ ในถ้ำตรงหน้าผาแห่งนั้น และตั้งชื่อภูเขาลูกนี้ว่าเขาสามมุก และชายหาดที่ติดกันว่าหาดบางแสน เพื่อเป็นอนุสรณ์รักแด่คนทั้งสองจนถึงปัจจุบัน ก็จะว่าถึงด้วยตำนานความรักอันบริสุทธิ์ของหญิงสาวในสมัยก่อนที่ พ่อแม่บอกว่าแต่งงานกับใครก็ดีคือไม่สามารถปฏิเสธได้อะค่ะ ก็เป็นตำนานความรักอันสุดซึ้ง ที่กินใจอะค่ะว่าเขาก็ยังมีความมั่นความซื่อสัตย์ต่อ การที่ให้ไว้ได้สาบานกันไว้อะค่ะ สำหรับวันนี้รายการ Vintage Hit Song ได้หมดเวลาลงแล้วค่ะ กลับมารับฟังรับชมกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ